สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำปักแรกของเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นะคะอ่ะมาดูกันขอไพ่พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ เก้าไม้เท้า รัดกุมมากกับความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณรัดกุมสุดๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องใช้คำนี้เลย เดี๋ยวดูว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอะไรเกิดขึ้นกับคุณคะ The Moon มาใบแรกเลย มันเศร้ามันทุกข์มันโดนหลอกอ่ะ มันโดนหลอกมาค่ะเนี่ย The Moon มันถ้าคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนคุณเลยต้องรัดกุมอ่ะ อืมโดนหลอกอ่ะ มาตอนแรกดีเลยเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวความสัมพันธ์นี้มาทำให้รู้สึกดีเลยหนึ่งไม้เท้าค่ะความกระตือรือร้น Wheel of Fortune เป็นอะไรที่เข้ามาจุดเปลี่ยนแต่สุดท้ายมาหลอกกัน นะคะไหนว่าจะไม่หลอกกัน <laughs> ร้องเพลงร้องเพลงอ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าจะเป็นคุณเป็นยังไงมาบ้าง ห้าไม้เท้ากับ six six of wands คุณเป็นเพื่อนกันที่ทำงานหรือเปล่าหรือเกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน มีเรื่องที่ต้องติดต่อประสานงานอะไรกันหรือเปล่าคะรู้จักกันโดยแบบ คนใกล้ตัวพามาหรือเปล่านะคะ อือฮึ ตอนนี้เหมือนคุณรู้ความลับของเขาแหละ ว่าเขาเป็นคนยังไงแบบไหน นะคะ แต่ตอนนี้คุณดูเขาแบบเงียบๆดูเขาแบบเงียบๆว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงแบบไหนใช่หรือเปล่า ขอดูไปอีกนะคะอยากเห็นสิว่าจะออกออกลายมาขนาดไหนประมาณนั้นน่ะนะ อืมแปดดาบมันเป็นภาวะที่คุณหนีไปไหนไม่ได้ด้วยแหละ จะไปก็ไม่ได้จะอยู่ก็ไม่ได้เพราะมันก็ยังมีความสุขอยู่อ่ะ มันยังเป็นที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังติดอยู่ในใจยังรู้สึกว่ามัน มันยังอิ่มเอมอยู่อ่ะนะคะอ่าคุณก็เลยรู้สึกว่ามัน มันยังต้องไปไม่ได้มันออกไม่ได้ด้วยเพราะเรื่องสถานการณ์อ่ะคุณมีเรื่องสถานการณ์ของอะไรต่างๆที่พวกคุณยังต้องเกี่ยวข้องกันน่ะ นะคะบางคนคุณเป็นญาติแบบว่าเรียกไงนะ มีความแบบเป็น ญาติห่างๆญาติไม่สนิทอ่ะ ญาติกันคบกันไม่ได้ดิหมายถึงแบบ เป็น เพื่อนของคือพ่อแม่เป็นเพื่อนกันเออแล้วแล้วเราได้คุยกันตกลงคบกันแล้วมันมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทำให้คุณยังต้องเกี่ยวพันเกี่ยวดองอะไรกันอยู่ นะคะมันหยุดกันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของสังคมผู้ใหญ่ตามมาแล้วไม่รู้จะตอบท่านยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะคะในบางคนบางท่านอะนะอืม มันเลยต้องไปไหนไม่ได้แต่คุณรู้ความลับเขาแล้วแหละความลับของเขาคืออะไร อืม บางคนน่ะ ความลับของเขาก็คือ โอ้คบเด็กเหรอ หรือว่า ก็มีแนวโน้มนะบางคนคบคนที่อายุอ่อนกว่าได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม บางคนคุณไป เหมือนรู้ว่าเขาเพิ่งจากมาจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆแล้วก็เฟลๆแต่ว่ายังไม่ลืม ยังไม่ลืมรักนั้นแล้วก็มีมีแนวโน้มว่ากลับไปด้วยกลับไปหากลับไปคุยอยู่นะคะ อือฮึ คุณสงสัยว่าเขามีใครด้วย มีใครอยู่ในใจคุณแค่อยากจะแบบ หาคำตอบให้มันมากกว่านี้ให้มัน support คุณมากกว่านี้ ถ้ามัน support คุณแล้วคุณค่อยแบบคุยเลยนะคะคุยเลยเปิดอกเลยนะคะทีนี้มาดูกันต่อ หรืออีกในกรณีหนึ่งอ่ะคือคุณมองเหตุการณ์เนี้ย มันมาสักพักหนึ่งแหละ นะคะแล้วก็แบบเหมือนกับประมาณว่า ยัง จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังยังอยากจะรู้คำตอบให้มากกว่านี้ กับตรงนี้ บางคนมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาแทรกใช่ปะ อืม อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะขออีกใบแล้วกันเจ็ดดาบจริงๆด้วย คุณมองว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังคุณบางอย่าง มีความสัมพันธ์เข้ามาแทรกซ้อนอืม มีความสัมพันธ์อื่นเข้ามามีคนอื่นเข้ามาคุณต้องการอยากหาคำตอบมากกว่านี้ หรือคุณรู้แล้วแต่ว่าต้องการอยากรู้ให้มากกว่านี้ให้มันสุดไปเลยว่าเป็นยังไงกันแน่นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับคุณชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The Hierophant ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแล้วก็ เอ่อ The Emperor บางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ โอ้ยโอเคชัดเจนมากๆ ภายนอกเขาดูลุคแบบ ไม่ไม่ไม่ดูหล่อแหละนะดูเป็นแบบว่าคนดี แต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่คนไม่ดีหมายถึงว่าลุคดูไม่ได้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 จะมองว่าแบบดูว่าเขาจะแย่ขนาดนั้นน่ะนะจริงๆแล้วอ่ะภายนอกของเขาอ่ะ ลุคเขาไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นอ่ะ ตอนนี้เขากำลังมองดูความสัมพันธ์อยู่เหมือนเขารู้ด้วยแหละว่าคุณเริ่มรู้เรื่องราวของเขาบ้างแล้ว แต่เขาจะใช้ความอ่อนโยน ในการ จัดการกับปัญหานี้ นะคะ เขาจะหาเรื่องอื่นไพ่บอกเลยว่าเขารู้สึกดีกับคุณเขายังอยากมีคุณอยู่เขาจะไปหาเรื่องอื่นมาทำให้คุณกับเขายังต้องผูกพันกันไปต่อ หาเรื่องหาราวหาแบบ หาเรื่องอะไรต่างๆหาเรื่องงานหาเรื่องอะไรที่มันต้องเกี่ยวข้องกันอะที่คุณเขายังต้องผูกพันกันอะให้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอะเขาจะหาหามาหา story ต้องมี story กับคุณเพื่อให้คุณได้อยู่ต่อขอดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหน่อย แปดถ้วยอือฮึ กับเก้าถ้วย แต่ไพ่แปลกนะไพ่ออกมาเป็นพลิกล็อกเลยอะ ไพ่บอกว่า เหมือนคุณจะตัดสินใจที่จะหยุดเอง กับความสัมพันธ์นี้ นะคะไม่ไหวแล้วคุณจะรู้คุณจะรู้แน่ชัดว่ามันซ้อนแน่มันไม่ได้มีแค่สองคน มีปัญหาแน่ๆแล้วคุณจะกลับมารักตัวเองสี่เหรียญ แต่ไพ่บอกว่า จะมีคนนำพาพวกคุณกลับมาเจอกันพบกัน มีเรื่องอะไรต่างๆที่ทำให้คุณต้องมาเจอกันพบกันมีสตอรี่อะไรบางอย่างถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องมาให้พบกันเพื่อนฝูงหรืออะไรดึงมา มันต้องมีอะไรอย่างที่ต้องมาเกี่ยวพันกัน โซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์อะไรบางอย่างที่แบบว่าดึงคุณมา เจอกันพบกันหรือว่าเป็นการแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใน Facebook ชอบมีแบบเมื่อหกปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์นี้เมื่อสามปีที่แล้วหนึ่งปีที่แล้วอะไรเงี้ยเกิดเหตุการณ์นี้หรือว่าไปเลื่อนดูสตอรี่เก่าๆแล้วก็ทำให้พวกคุณ เอ๊ะใจ นึกถึงกันแล้วก็กลับมา เริ่มต้นกันใหม่ อีกครั้งแต่คราวนี้การเริ่มต้นในครั้งนี้ที่จะกลับมาเริ่มต้นกันเนี่ย เป็นการเริ่มต้นด้วยหนึ่งเหรียญ คุณเองจะระวังตัวมากขึ้น นะคะ อือฮึ แต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าคุณจะให้โอกาสเขา แค่คุณอยากกลับมาดูแนวทางของเขาว่าเขาจะเอายังไงต่อไปเฉยๆ ไม่ใช่ว่าจะให้โอกาส ส่วนตัวเขา จะอยู่โดยไม่ให้คำตอบอะไรกับคุณเลย อือฮึ อยู่นะแต่ก็จะไม่ให้คำตอบอะไรกับคุณเลยที่คุณอยากได้คุณเองก็ไม่ได้เรียกร้องด้วยแหละ ดูแล้วไม่เรียกร้องอะไรนะคะ อืมประมาณนี้ทีนี้อ่ามาดูกันเรื่องการงานการเงินกันบ้างการงานหนึ่งใบค่ะ The Chariot ค่ะ การเงิน The Strength ค่ะว่าแล้วมันสอดคล้องกันเลยเห็นไหม การงานนี่โอ้โหคิดหนักคิดเยอะมีเรื่องให้ต้องคิดและทำอย่างด่วนรวดเร็ว นะคะแต่ไพ่บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อยู่แล้ว ไองานที่เข้ามาอยู่เยอะๆแยะๆเนี่ยแหละค่ะสำหรับเรื่องการเงินแน่นอนเลยค่ะภาระงานเยอะอยู่แล้ว ภาระเรื่องเงินค่าใช้จ่ายก็เยอะอีกเหมือนกัน นะคะอือฮึ ขอขยายการเงินอีกนิดนึง แต่กรกฎบางคนนารีอุปถัมภ์หรือเปล่า นารีอุปถัมภ์นี่คืออาจจะเป็นแม่ก็ได้นะ <laughs> เออนะคะ นะเออทุกอย่างเป็นการแบบเออผู้หญิงอะหรือว่าเอางี้คุณมีเจ้านายอุปถัมภ์อย่างนี้แล้วกันเจ้านายผู้หญิงหรืออะไรอุปถัมภ์เรื่องการเงินของคุณได้นะคะถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือหรือหาช่องทางหาแนวทาง กับคุณนะคะอืม นะประมาณนั้นแหละการเงินของคุณค่ะถึงแม้ว่าจ่ายเยอะรายจ่ายมากรายจ่ายเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ยังเอาอยู่นะมีเงินอยู่นะคะ อือหือ อ่ะ ทีนี้มาดูคนโสดค่ะชาวกรกฎคนโสดหนึ่งใบ สองใบสิ Golden Opportunity ใช่เลย มีมีคนจะเข้ามาจีบนะแอลนะจ๊ะ มามาจีบแล้วค่ะ มีคนจะเข้ามาจีบ มีคนจะเข้ามาจีบ แต่มันเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่ ยังไม่จริงอะนะ เออ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ขอดูอีกใบ ไง ระวังเป็นรักซ้อนด้วย นะคะ Knight of Swords ระวังเป็นรักซ้อน ระวังคนที่เข้ามา มาจีบเราเล่นๆนะคะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะ คำแนะนำคงไม่ต้องดูแล้วเนาะ ถ้าเกิดมีลักษณะแบบนี้เข้ามา เราก็ไว้ตัวเราหน่อย วางตัวเรานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ กับเอ่อสถานะไม่ชัดเจน Manifestation คุณต้องให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะ กับสถานการณ์เนี้ย อืม อย่าให้จน จนเราไม่เหลืออะไรอ่ะ อืม ไพ่ก็บอกแบบเนี้ย ปั้นก็พูดในคลิปที่แล้วเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คือเหมือนกับประมาณว่าคุณต้องกลับมาให้ความยุติธรรมกับตัวเองด้วยนะคะ อือฮึ ว่าว่าความสุขของคุณอ่ะ มันต้องมากกว่าความทุกข์นะคะ Temperance เห็นไหม ทุกอย่างเป็นการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายตลอดเวลานะ อืม การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ท่านคุยชาวราศีธนู ลัคนาธนู มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ฉะนั้นคุณต้องให้ความยุติธรรมกับหัวใจคุณด้วย กับการที่ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงของความสัมพันธ์นี้ตลอดนะคะ ยังไม่มีอะไรแน่นอน อืม จะบอกว่าให้เล่นกับมันก็ไม่ไม่เชิงขนาดนั้นอะจะเล่น จะให้เล่น จะให้แบบคิดไม่จริงจังกับมันมากก็ไม่ได้ เพราะความรักมันจะแบบ ถ้าคบกันเล่นๆก็ไม่ใช่ความรักเนาะ มันก็อยากมองหาอนาคตหรืออะไร แต่ถ้าคุณจะไปต่อคุณต้องคิดแบบนี้ ให้ความยุติธรรมกับความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ แต่ทีนี้มาดูคนมีคู่ Romantic feeling love feeling คุณตึงเครียดไปหรือเปล่าช่วงนี้ในเรื่องของคนมีคู่ หาเงินหาเงิน ดูเรื่องแบบเรื่องสำคัญในชีวิตอย่างเดียวไปหรือเปล่า คุณอย่าลืมว่าธรรมชาติของมนุษย์ต้องการสีสันของความรักนะคะ เติมสีสันกันให้หน่อย เกี่ยวกับเรื่องความรัก ชีวิตคู่ต้องมีอะไรแบบไหน อ่ะ ไปศึกษาดูนะคะ เออ ว่าจะต้องเติมสีสันยังไง ต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ด้วยว่าชีวิตคู่ต้องมีเรื่องอะไรบ้าง ให้มันครบถึงจะสมบูรณ์กับการเป็นชีวิตคู่แล้วอยู่กันได้นานๆนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ มีปัญหาอะไรกันปะโห The Death จะจบอ่ะเนี่ย บางท่านคุยชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คุณจะมีการจบกันเหรอ โอ้โห กันเรื่องอะไรเนี่ย justice กฎหมายอ่ะ จะหย่าหรืออะไรเนี่ย ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็น ใช้อารมณ์อ่ะ อย่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะ ใจเย็นๆนะ แต่ถ้าบางคนมันถึงขั้นสุดจบแล้วก็ โอ้ย แนะนำยังไงดีเนี่ย ไพ่คงแนะนำว่าถ้าคุณคิดที่จะไม่ย้อนหลัง ไม่ย้อนหันหลังกลับมาแล้วกับกับคนที่มีคู่แล้วกำลังจะ หรือเลิกกันไปแล้วกำลังจะเลิกหรืออะไรเนี่ย ถ้ามองถ้าคุณไม่ยอมถ้าคุณคิดว่าคุณตัดสินใจแล้ว ไม่มองย้อนหลังกลับไปแล้ว ไพ่ก็คงบอกคุณว่า ฉะนั้น สิ่งที่คุณต้องตระหนักก็คือ ฉันคิดจะไม่มองย้อนกลับไป ฉะนั้นความเจ็บของฉันจะต้องทิ้งเอาไว้กับ ทิ้งเอาไว้กับความสัมพันธ์ตรงนี้เลย อย่าจบแล้วก็ยังเจ็บคาอยู่อย่างนั้นนะคะ อืม แต่จะเย็นๆก่อนดีกว่าเนาะ เออ อันนี้เป็นดวงทั่วไปเฉยๆนะคะ มันเป็นดวงทั่วไปเฉยๆ ในบางคนเท่านั้น ในบางคนบางท่านอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะ รุนแรงไปเลย มันรุนแรงไป นะคะ โอเคทุกคนประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดที่ลิงก์ก็ได้เลยนะคะ โอเคทุกคนโชคดีนะ สวัสดีค่ะ